ก็ดีบ้า
もしもしสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในช่วงกินอย่าง Gibpuri อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมากันที่ร้าน Sushi Express นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวกิฟให้ดูกันเลยละกันนะ รอบๆร้านก็ถ้าหน้าร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะบรรยากาศข้างในร้านก็จะเป็นแบบเป็นซูชิสายพานนะคะ แล้วก็ตกจานละข้าวหน้าปลาไหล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 เอาไหม
ไม่อยากรู้จัง
ก็จานละ30 บาทนะทุกจานเลยนะคะ น่ากินมากน่ากินมาก เจ๊เอาซาชิมิคืนเขาได้ไหมเนี่ยนี่หอยเม่นอันนี้กับหอยเม่นอันนั้นมันดูสดต่างกันเยอะเลยนะคะคิดว่าลองกินหอยเม่นของที่นี่อะไรเงี้ยเชงใส่ชาสักทีดิก็ร้านนี้นะคะ จะเป็นแนวทำบริการตัวเองนะคะ แล้วก็ทุกๆจาน30 บาทอะไรเงี้ยน่าสนใจเดียมีของหวานด้วยด้วยดิมีพวกพุดดิ้งพวกอะไรอย่างงี้ด้วยให้น่ากินมากเลย อันนี้นะคะ เป็นเราก็หยิบถ้วยจากตรงนี้นะแล้วก็ใส่ชาลงไปนะ แล้วก็เปิดยังไงร้อนอะ
สวยมาก
ทำไงอะร้อนร้อน
อยากรู้
ต้องหมุนเปล่าน่าจะกดเข้าไปปะน่าจะกดเข้าไปมั้ง
ร้อนไหมอ่ะ
เฮ้ยได้แล้วเป็นไงเจ๊ฉลาดเจ๊ฉลาด
กระเด็นใส่มือคิดใช่ไหม
ไม่เท่าไหร่อ่ะ มีเปียมือนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้เจ็บอะไร เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่คืออะไร อันนี้คืออะไร อะไรไม่รู้อ่ะ น่ากินเต็มมาหมดเลยค่ะ โอ้โห ดูดีกว่าข้างนอกร้านนะเนี่ย เราจะมาเริ่มกินกันที่อะไรดี โอเค หลังจากได้วาซาบิมาแล้วนะคะ เราก็มากินเลยกิ๊บเป็นคนที่ชอบกินวาซาบิมากนะ โอเค กินเริ่มจากหอยเม่นนี่ก่อนเลยแล้วกันนะ กิ๊บไม่รู้ว่าหอยเม่นแบบราคา30 บาทจะต่างกับราคา300ที่กิ๊บกินหรือเปล่านะแต่กิ๊บไม่น่าจะต่างกันทำไมมันกลิ้งอย่างนั้นปลาไหลปลาไหลกลิ้ง โอเคค่ะ โอเค ลองกินดูไหนอยู่ไหนไหนโอเค หอยเม่นกับวาซาบิมันโอเคแบบว่าเข้ากันป่ะเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มาลองกินกันเลยดีกว่าเจงกินไปแล้วเหรอ จะถ่ายหนูตอนกินหอยเม่นรู้สึกไง รู้สึกไง ขอคอมเมนต์หน่อย ตอนกินหน้าสีหน้าตอนกินหอยเม่น <laughs> ไม่ชอบ <laughs> นะคะกิ๊บปกติกิ๊บก็ไม่ได้ชอบหอยเม่นหรอก แต่ว่ามาสักหน่อยนะขาวมากเลยอ่ะ คือจริงๆไม่ควรจะจิ้มอย่างนี้นะเนี่ย แต่ว่าเอานะโอเค โอ้ยเอาตรงนะคะ รสชาติไม่ต่างกับไอ้300เลยอะ จะกิน300หรือกินอันนี้สู้กินมากินอันนี้แล้วก็ประหยัดเงิน300นั่นมากินหลายๆอย่างหน้าอื่นๆดีกว่า หอยเม่นยังไงกิ๊บก็ไม่ชอบอยู่ดีแฮะ นี่ค่ะแล้วเค็มด้วยเมื่อกี้จิ้มเยอะเกินไปนะ <laughs> โอเคกินไข่ปลามั่ง โอ้ วาซาบิเขาฉุนจี๊ดเลยอะ โอเคนะกิ๊บชอบอะไรฉุนๆอยู่แล้ว โอเคเรามากินทูน่าดีกว่า มากินทูน่าดีกว่าค่ะ ปกติวิธีกินนะคะ กิ๊บก็ชอบกินอย่างนี้ โอเค นี่ใส่ไป ประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วก็เชฟ พยายามอย่าให้เวลาจิ้มนะอย่าให้โดนข้าวเอ้ยพยายามอย่าให้โดนข้าวโดนตัดปลาดีกว่า โอ้ จี๊ดขึ้นจมูกมาก เยอะไปอ่ะรู้สึกว่าเยอะไป ที่วาซาบิที่นี่แรงมากค่ะ จี๊ดจี๊ดจัดจานจี๊ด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 สุดๆเลยอ่ะ โห กินนิดเดียวนี่คือน้ำตาไหลเลยเนี่ยตอนนี้กินน้ำตาไหลอยู่แล้วเนี่ยแม่ไม่ไหวแล้ว โอเคปลาทูน่า ดูนั่นสิ อีหยาอีหยาน่ากินอ่ะคุณเด้งดูมันเด้งเด้งเด้ง โอ้น่ารักที่เป่งไง เรามาชิม อันนี้ดีกว่านี่มันคืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวปลาไหลไว้ทีหลังนะ นี่อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ที่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ ขอดมก่อน กลิ่นมันหวานหวานอ่ะ กินทีเดียวแล้วกันโอเค คือไม่แน่ใจมันคืออะไรอะแต่ก็อร่อยดีนะ มันเหมือนเขาหมักด้วยซอสตัวเดียวกับซอสปลาไหลเลยค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ปลาไหลนี่มันไม่ที่ไม่แน่ใจมันคืออะไรหรือว่าคือปลาไหล ไม่แน่ใจมันคืออะไรค่ะ คืออะไรอ่ะเป็นไงมั่ง อะไรเป็นไงนะอันนี้เป็นไงอันเนี้ย ชอบเหรอ ชอบก็หยิบอีกได้เลยนะ กินไปมายังไม่ได้กินน้ำเลย จะเอาเหรอ
คือการ
มีการขึ้นขี่กันเกิดขึ้นค่ะ กินนี่ดีกว่า อุ้ยตายหาหก อืมเริ่มกินมาปลาเบบี แซลมอนเขาเต็มปากเต็มคำมากเลยอะ คำละ30 บาทกิ๊บเคยเห็นแบบเนี้ย อันนี้กิ๊บเคยได้ยินอยู่นะคะว่าเป็นกุ้งหวานอะไรสักอย่างนะมาลองกินดูดีกว่า กินยังไงอ่ะกินเปล่าๆกินจิ้ม นะชิ้นมันจะเล็กๆนะเล็กมาก ประมาณตะเกียบเลยนะคะ ลองชิมเปล่าๆดูก่อนนะ แปลกๆฮะ รู้สึกแปลกๆไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองจิ้มวาซาบิแล้วก็จิ้มอันนี้ กุ้งหวาน ดีรสชาติแปลกๆฮะ ก็ไม่ได้กรี๊ดนะแต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดบอกว่าแย่หรอก ก็โอเคแล้วนะคะ คิดว่าอย่าใส่วาซาบิเลย
หน้าตามันแปลกๆดีมันคืออะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นลอยมาตั้งนานแล้ว
คนละชิ้นก็ได้
อืมกินนี้ด้วยลองกินดูนะเออ
ได้
ลองกินนี้ดู
อันนี้นะคะเดี๋ยวลองดูดิ ไอ้กิ๊บขอดมก่อนนะ มันเหมือนจะเป็นชีสนะคะชีสโปะข้างหน้า โอเค เป็นชีสจริงๆด้วยค่ะ เรามากินอันนี้ดีกว่า ปลาไหลอันนี้คือเป็นของแรของแร ที่นกชอบมากนกชอบเป็นปลาไหลเป็นปลาที่นกชอบระดับหนึ่งเลยฮะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กินแล้วเป็นไงปลาหมึกหรือเปล่า
น่าจะมันเหนียวเหนียวอ่ะ
ชิมดิ
มันบอกไม่ถูก
ไม่ปลาหมึกเหรอคะ กลิ่นสาหร่ายชัดมากเลยอ่ะ นี่กินเมนูนี้มาค่ะ แต่เขาให้อันนี้มาด้วยคิดว่าคือเขาให้บีบใส่ใช่ไหม บีบใส่แซลมอนนะคะ มีเป็นแซลมอนเลมอน แซลมอนเลมอน มันจะเปรี้ยวไหมอ่ะว่ามันจะน่าจะเปรี้ยวมาก รสเลมอนโอ้โหดูมันเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ฉ่ำเลยอ่ะ คือมันเป็นยำแซลมอนไงเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ดูดิ โอ้โหบีบจน <laughs> เปรี้ยวแน่นอนอ่ะแล้วข้างล่างนี่คืออะไรอ่ะหัวหอมเหรอ หัวหอมสดๆไม่กินนะ คือเขาทำเป็นยำเหรอหรืออะไรไม่แน่ใจค่ะนี่เป็น2ชิ้นนี่หว่า ลองกินดูก่อนแล้วกันเมื่อกี้บีบไปแล้วนะเดี๋ยวลองกินก่อนเลย มันเปรี้ยวๆเค็มๆไงไม่รู้เหมือนเขาแช่น้ำเกลือมาแล้วอะค่ะ แล้วก็เลย หัวหอมข้างเอ้ยต้นหัวหอมข้างล่างนะคะมันดับกลิ่นคาวเรียบร้อยแล้วอะไรเนี้ย กินแล้วก็โอเคอะอันเนี้ย แต่หัวหอมข้างล่างกินไม่กินนะ โอเค อันนี้เป็น คล้ายๆ อะไรมายองเนสมั้ง ลองชิมดูก่อนนะคะไม่รู้คืออะไรนะคะเนี่ย ไข่กุ้งมายองเนสมันเค็มจังเลยอ่ะเค็มเลย ความเห็นส่วนตัวคิดว่าอาหารเขาดูเค็มๆทุกอย่างเลยหรือกิ๊บจิ้มเยอะ มันก็ดูไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ ไปช่วยอ่ะ ของบางอย่างกิ๊บกินเฉยๆกิ๊บเปล่าๆยังเค็มเลยค่ะเนี่ย เค็มโคตร นี่ชาฟรีนะคะ เค็มไหม ฮะ
มันใส่วาซาบิด้วย
อ๋อมันใส่วาซาบิไปด้วยฉันก็เลย ดูสินะ โอเค ส่วนเด็กกิ๊บจะกินของหวานแล้วนะคะโอเคมาต่อกันเลยนะคะเราจะมากินอันนี้แล้วเราก็ได้ของหวานเป็นอันนี้มาหยิบช้อนให้เจ๊ด้วยนะเชง กินหมดเหรอของหวานอะเธอดูเชงหยิบค่ะมีชูครีมมีเค้กแล้วก็มีบราวนี่นะคะ Thank you เอาไม่หยิบสองอันวะอ๋อหยิบสองอันแล้วเนาะ โอเค เรามากินอันนี้เสร็จก่อนนะคะอันนี้เป็นน่าจะเป็นยำแซลมอนมั้ง ก็เดี๋ยวลองชิมดูก่อน โอเคกิ๊บชอบ อันนี้กิ๊บชอบ แซ่บดีเชงลองชิมดู แซ่บดีนะ ชอบไหม เอออร่อยดีอ่ะ มันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแล้วก็เปรี้ยวๆเผ็ดๆดีแต่เผ็ดไม่มาก แล้วมันอร่อยดีกินกับแซลมอน เหมือนอารมณ์เรากินกุ้งแช่น้ำปลาเลยค่ะ โอเคเราหยิบอันนี้มาอีกจานนะคะเป็นทูน่าเมื่อกี้เป็นแซลมอนใช่ไหมยำแซลมอนอันนี้เป็นยำทูน่านั่นเอง เอาลองกินกันดูนะว่าเนื้อจะรสชาติใกล้เคียงกันหรือเปล่า แบบพอเข้ากับยำพอกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย เอ๊ะคิดว่าเนื้อทูน่านะมันจะเข้ากับยำไม่เท่ากับแซลมอนนะสำหรับกิ๊บนะคะเพราะว่ามันจะเนื้อค่อนข้างแน่นกว่าแล้วก็ เนื้อมันแน่นกว่าเออ คิดว่าน่าจะสั่งพวกยำนะสั่งเป็นแซลมอนโอเคกว่า ที่มันเนื้อมันแบบ คือมันไม่ค่อยเข้ากับรสยำที่อยู่ข้างในเลยอะ เออ ไม่ต่างแสดงว่ามันอยู่ที่เนื้อปลาแล้วค่ะ คิดว่านี้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่กิ๊บชอบแซลมอนมากกว่า ต่อมานะเราสั่งว่าหยิบอันนี้มาจนได้ที่หลังจากที่ถามเขาถามนะคะว่ามันคืออะไรนะกิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรลองกินกันดูอย่าง ใครรู้เม้นบอกใต้คลิปได้นะคะมันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนไม่มันไม่ใช่หมูนะกินเข้าไปมันก็ไม่ใช่หมูไม่ใช่ไก่นะไม่รู้มันคืออะไร ดูความเด้งของเขา โอ้โห ชอบความเด้งนี้มากคือปกตินะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้แต่จริงๆกิ๊บเป็นคนที่ชอบกินพวกแบบแนวพุดดิ้งมากแบบนิ่งๆนิ่งเด้งคัสตาร์ดอะไรเงี้ยค่ะชอบมากอะไรเงี้ยโอ้ยดูความเด้งอย่างนี้ ว้าย โอ้ยชอบฟินฟินเฟอร์กิ๊บเป็นคนชอบกินอะไรนิ่มๆละลายในปากเงี้ย ฟินเฟอร์ฟินเฟอร์ หยิบอีกสักถ้วยดีไหมเนี่ยกรี๊ดเลยอ่ะชอบ ชิมดูชิมดู มีรสคาราเมลอยู่ข้างบนด้วยนะคะ ข้างล่างก็เนื้อ นิ่มมากข้างบนจะละลายมากเลยเป็นกลิ่นคาราเมล โอเค นี่นะคะ ตัวเค้กข้างบนนี่จะเป็นเนื้อนิ่มอีกแล้วอ่ะพวกเนื้อนิ่มๆอย่างที่ชอบเลยอ่ะ ชึบโอเคโอ้โหดูดิ
อันนี้ฉ่ำมาก อืม มันฉ่ำมากดูเนื้อข้างใน
จำโรลเลอร์โรเชลได้ไหมคะโรลเลอร์โรเชลที่มันข้างในมันจะเป็นช็อกโกแลตนิ่มๆอ่ะ แล้วก็มี เหมือนถั่ว ด้วยอ่ะกิ๊บชอบมากอันนั้นนะคะแล้วมันนิ่มๆข้างในฉ่ำๆอันนี้รสชาติเหมือนกันเลย อร่อยมากอันนี้อร่อยมาก อุ๊ย อุ๊ย
อืม
อย่างนั้นแหละยิ้มค้างไว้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  โอเคน่ากินมากเลยอ่ะมาขอครึ่งนึง เฮ้ยเละออกมาแล้วเธอ มาลองชิมกันดูอุ้ย เละเทะหมดเลยค่ะ มันไม่ใช่สตรอเบอรี่ธรรมดา มันรสชาติคล้ายโยเกิร์ตสตรอเบอรี่เลยค่ะ มันเป็นอมมูสๆหน่อยอ่ะอร่อยดีนะอันเนี้ย ที่กินไม่ชอบมันแค่บราวนี่ค่ะอันนี้อร่อยอันนี้ก็อร่อย แต่ว่าไม่กี้เท่าสองอันนี้
เห็นนะ
ก็คือถ้าก็เขาปิดครัวแล้ว
อ๋อ
โอเคนะคะเดี๋ยวกิ๊บมาสรุปราคาให้อีกทีนึงว่าวันนี้กิ๊บกินไม่เท่าไหร่กันนั่นเอง
ずっとあの場所で待ってるから、空っぽな世界の中全て壊れちゃってもねえねえ。